รายการตีสิบในช่วงสนทนาครับท่านผู้ชมครับกระแสความดังของพระเอกในขณะนี้คงหนีไม่พ้นคุณหฤทธิ์แห่งจำเลยรักและคุณคีรินจากยุทธการหักคานทองนะครับ วันนี้รายการตีสิบถือโอกาสเชิญสองพระเอกดังมาพูดคุยในมุมที่คุณอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนทั้งเรื่องความรักชีวิตส่วนตัวและถ้าหนุ่มบ้าพลังอย่างคุณอ้ำงัดข้อกับหนุ่มร่างบึกอย่างคุณโฬมคุณคิดว่าใครจะชนะจะตัดสินกันวันนี้ในตีสิบครับขอเชิญท่านพบกับสองพระเอกดังแห่งช่อง3ครับคุณอั้มอธิชาติชุมนานนท์และคุณโฬมพัชตะนามปานครับ สวัสดีครับ สวัสดี เชิญครับ โอ้ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่เรามีผู้ชมในห้องส่งเยอะมากๆเยอะมากเป็นไงครับจากอะไรนะฮะหฤทธิ์
อุ้ย เยี่ยมมากเลยนะครับเนี่ย อาริสครับ
อะไรกันจะดุปานนั้น
ขอไปเล่นที่บ้านสักตัวได้นะครับ
เอาไว้เฝ้าบ้าน
<laughs> เฝ้าบ้านได้ฮะดุมากครับ
เอาไว้เฝ้าบ้านที่ตัว feedback เป็นยังไงบ้างหลังจากจบไปแล้วหรือว่าในช่วงที่กำลังมีละครเรื่องนี้อยู่
ที่ไปตลาดที่ไปซื้อของพวกเนี้ย แล้วก็ไปเดินตลาดคือบางทีตื่นเช้าหิวข้าวเงี้ยออกจากคอนโดขับรถไปใกล้ๆเราก็ขับไปเดินเอ๊ะทำไมมอเตอร์ไซค์วินกลุ่มนี้แบบทำหน้าแปลกๆเหมือนจะกระทืบเราหรือเปล่าคือหน้าตาโหดๆกันในนั้นอ่ะทั้งวินมอเตอร์ไซค์ครับวินมอเตอร์ไซค์อ่ะ
วินมอเตอร์ไซค์เหรอ โอ้วินมอเตอร์ไซค์โอ้หน้าแบบ
แล้วหลายคนนั่งเขานั่งแบบ แล้วก็มองผมอย่างเงี้ยแล้วก็
อุ้ยมีเรื่องแน่เฮ้ย
อุ้ย ยังไงเนี่ยผมไปทำอะไรไม่ถูกเขาหรือเปล่าสักพักเดินมาผมชอบพี่ฮาริสมากเลยครับพี่ <laughs> ชอบในหัวมากขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
วินมอเตอร์ไซค์
แล้ววันสุดท้ายที่จบเนี่ย มี รุ่นพี่ผมเขาทำงานอยู่ใน เขาเรียกอะไรดูแลการตลาดในห้างสรรพสินค้าหนึ่งเขาก็บอกว่าเช็คยอดว่าคือวันนั้นที่จบเนี่ยยอดขายตกไป 15% ของทุกสาขาของห้าง
ขนาดร้านค้านี่ยอดขายตกเลยเพราะต้องรีบกลับบ้าน
ตกทุกสาขา
ทุกสาขาด้วย
15% 15-20% ที่บอกว่าตีเป็นประมาณเกือบ50 ล้านบาท
โอ้โห นี่คือข้อมูลใหม่เมื่อสมัยก่อนนี่คุณโฬม
ครับ
เมื่อสมัยก่อนนี่เราทราบกันอยู่เวลามีละครดังๆอะไรจะจบหรือว่าพระเอกกำลังจะตายตอนท้ายไงฮะคือถนนจะว่าง
ครับ
ใช่ครับ
คือไม่มีใครออกจากบ้านอันนี้คือข้อมูลใหม่หรือว่าห้างยอดตก
ห้างอยากตก
แล้วมีตัวเลขออกมาด้วยว่าเฉพาะเราไม่พูดถึงชื่อห้างก็แล้วกัน
เพราะเขาทำการตลาดทำพวก marketing พวกนี้เขาเลยเช็คมาได้ว่าคือวันปกติวันนี้แต่วันนี้อยู่ปกติมันเป็นเท่านี้แต่วันนี้มันอย่างเงี้ยลงไปแล้วมันก็ขึ้นมาปกติอย่างเงี้ยครับ
ฮะ และ 15% เฉพาะวันนั้นวันเดียวเป็นเงินเลยว่ายอดประมาณ 50ล้านบาทเฉพาะวันนั้นเนี่ยโอ้อันนี้เหลือเชื่อมากโฬมนี่เป็นพระเอกของช่อง3ที่2ปีเล่นละครไปแล้วกี่เรื่อง
เป็นเงินนะครับ ครับ 40-50 ล้านอ่ะ
6-7 เรื่องนะ
7เรื่องนะครับ
เยอะมากใน 2 ปีแล้วเรียกว่าเกิดอย่างรวดเร็วชีวิตเปลี่ยนไปค่อนข้างเร็วไหมหมายความว่าพอตอนนี้เราไปเดินตัวไปเดินห้างไปเดินที่ไหนนะคนจำได้
นะฮะ คนจำได้ครับเดี๋ยวนี้คนจำได้
มากขึ้นอย่าง เมื่อเปรียบเทียบกับ
เยอะมากเมื่อก่อนใช่ครับ
เมื่อประมาณสัก 2 ปีที่แล้วเอง
ใช่ครับคนจำได้เยอะมากเลย
แล้วเราต้องทำตัวเองไง
เมื่อก่อนก็เขินนะก็แบบ ช่วงแรกๆก็แบบเห็นเขาใส่หมวกใส่แว่นกันอะไรอย่างเงี้ยไปกินข้าวหน่อยทำไมยิ่งใส่หมวกใส่แว่นคนยิ่งจำได้วะ
เดี๋ยว
อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วไม่ได้แบบไม่ได้อยากจะเท่หรือไม่ได้อยากอะไรแต่คือบางทีเราเขินบางทีด้วยความทำอะไรไม่ถูกว่าโอเคคิดว่าอาจจะจำไม่ได้หรือบางทีเราเขินว่าแบบคนมองแล้วก็แบบหลบเลี่ยงด้วยกันไม่เห็นเขามองเราซะดีกว่าแค่นั้นเองไม่ใช่แบบ
อือฮึ ไม่รู้ บางทีมันพรางสายตาได้หน่อยนึงก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
ไม่ใช่แบบอยากไปข้างนอกแล้วอยากใส่แว่นใส่หมวกคนจะได้แบบดูเท่เงี้ยไม่
มันยิ่งเห็น
ไม่ใช่นะ
อยาก
เข้าไปใหญ่
คือบางทีเป็นคนเป็นเราเขินอะเราเขินที่แบบ
เขินจริงเขินเขิน
ขี้อาย
เช่น
จริงฮะ
ถ้าคนปกติก็จะรู้ได้ว่าอย่างเช่นถ้าเกิดเรายืนอยู่ที่หนึ่งแล้วมีคนแบบนั่งจับตามองเราเยอะบางทีเราก็ทำอะไรไม่ถูกนี่คือธรรมชาติของมนุษย์เลยครับ
ก็คือปิดสายตาเราเสีย
ก็ปิดสายตาซะ
เพื่อไม่ให้เขาเห็นว่าเรามองอะไรยังไงอยู่ใช่ไหม
บางทีอยากใส่หมวกกันน็อกออกไปจากบ้านก็มี
อยากได้ซ้ำไป
ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกไปเลย
ครับ
โอ้โหนี่ฮะนี่คือความทุกข์ของดาราท่านผู้ชม
เดี๋ยวนี้เวลาไปงานอย่างเงี้ยแบบมีอาหารเด็กๆประมาณแบบเป็นร้อยคน มายืนถ่ายรูปอย่างเงี้ย คนที่จ่ายลงทานข้าวสิ จะทานยังไงดี <laughs> แล้วมันอยู่อย่างเงี้ยข้างหน้าแบบเป็นร้อยเลยครับแล้วมีเป็ดอย่างเงี้ยต้องใช้มือเอาแต่ละอย่างแบบ
จะทานยังไงเหรอ เนอะ
ซึ่งบางครั้งเรามีแว่นอย่างเงี้ยแบบเรายังแบบพอแบบอะไรอย่างงี้ได้ครับ
จริงๆก็ไม่อยากใส่แว่นเดินเท่าไหร่หรอก
ใช่ครับ
เพราะบางทีใส่แว่นแล้วเกือบเดินชนประตูห้างก็มี
บ่อยไปใช่ไหมพี่
เดินสะดุด
ใช่เพราะมันแบบมันมองไม่ถนัดจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าแบบอยากใส่
แต่ต้องการพรางตาของตัวเองเท่านั้นเองใช่ไหมฮะไม่ใช่พรางก็หมายความไม่อยากให้คนเห็นว่าเรามองอะไรยัง
อยากแปลกประหลาดแบบ ใช่ครับ แต่คือ
เรามองอะไรอยู่
ไงอยู่ เอามาถึงข่าวลือกันบ้าง
ครับ
หรือว่าภาพสองคนตอนนี้กำลังโอ้โหอะไรก็ไม่ทราบ
ครับ
มากมายเริ่มที่ใครเริ่มที่อ้ำก่อนแล้วกันตอนนี้ข่าวลือเยอะมากข่าวว่าชอบ
ครับผม เยอะเยอะมากเยอะมากจริงๆครับ
โดยเฉพาะข่าวที่บอกว่าชอบผู้ชายด้วยกัน
ครับ
สนิทกับลูกชายของคุณนกฉัตรชัย
ครับ
ไปเที่ยวกัน2 ต่อ 2อันนี้มีลงอยู่ในหนังสือเลย
ครับ ใช่ครับ
ข้อเท็จจริงคืออะไรคุณอ้ำ
คือข่าวนี้มันเกิดขึ้นจากว่าอยู่ใครก็ไม่รู้ตั้งคำถามขึ้นมาถามผม ตอนที่นักข่าวสัมภาษณ์ว่า มีข่าวกับน้องกันเหรอ
น้องกันก็คือ
สนิทกับน้องกันน้องกันก็คือลูกพี่นกฉัตรชัยกับลูกพี่นกสินใจซึ่ง
น้องกัน
ผมเนี่ยไม่เคยเจอน้องกันตามที่เที่ยวหรืออะไรเลยเจอกันคือตามงานของช่องเพราะว่าน้องก็มีสวัสดีกันนับถือกันในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้องแค่นั้นเอง ซึ่งข่าวเหมือนแบบเหมือนเขาไปนั่งคิดมาจากบ้านเหมือนนั่งอยู่ในห้องน้ำแล้วคิดว่าจะจับใครคู่กับใครดีแล้วอยู่ๆก็ตื่นขึ้นมาถาม ซึ่งจริงๆผมก็บอกว่าแล้วใช้คำพูดที่แบบมันไม่สมควรอย่างเช่นคบกับน้องกันเพื่อสับขาหลอกอีกคนหนึ่ง
สับขาหลอกโอ้ยยังกับฟุตบอลโรนัลโดแหม่
ผมก็บอกว่าถ้า ใช่ ผมบอกว่าไปตามคนถามไหมผมทีได้ไหมผมอยากสับปากคนถามมากเลยว่าคิดอะไรคิดอะไรอย่างเงี้ย
เชาะ
คืออยู่ๆก็คิดมาซึ่งผมบอกว่าโอเคถามผมได้ผมตอบทุกคำถามชัดเจนแล้วผมก็แล้วก็ไม่มีอะไรปิดบังถ้าอันไหนใช่คือใช่อันไหนบอกคือบอกแต่ถ้าอันไหนอยู่ๆคิดมาปุ๊บแล้วมาถามผมอย่างเงี้ยผมจะถามว่ามีความรับผิดชอบต่อคำถามให้ผมบ้างหรือเปล่า อย่างเช่นคำถามถามมาแบบเนี้ย มันเกิดขึ้นกับผมเกิดขึ้นกับคนที่ถูกกระทบอย่างเช่น
น้องกัน
นักข่าวต้องไปถามน้องกันถามพี่นกสินใจมาถามผม
ไปกัน ไปกันใหญ่เลย
คือข่าวมันกระจายไปแล้วแต่คนถามนี่คือแค่คิดมาปุ๊บถามปุ๊บจบแต่มันกระจายเป็นวงกว้างไปแล้วอะแต่คนถามไม่เห็นจะรับผิดชอบคำถามให้ผมเลยอะ ครับ
ซึ่งข้อเท็จจริงก็คือมีอยู่เท่านี้เอง
มันไม่มีอะไรเลยคือแบบ
ไปเจอกันตามช่องปกติ
มันไม่มีอะไรเลยครับ
งานช่องเนี่ยที่ผ่านมาก็งานไหว้ครูครอบครูเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ใช่ครับงานแต่งลูกสาวนายประวิตรนะครับ
งาน
ซึ่งเดี๋ยวนี้มีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากว่า จะคิดอะไรดีจะถามอะไรดีจะจับคู่กับใครดีแล้วค่อยมาถาม คือคิดไปก่อนที่ให้มันเป็นข่าวไปก่อนให้มันกระจายไปก่อนปุ๊บให้คนได้เก็บเกี่ยวจากเรื่องราวต่างๆของข่าวก่อนจริงไม่จริงไม่รู้ ครับ
ก็ไปรับผิดชอบกันว่ากันนะฮะกับเพียงแค่เป็นคำถามเท่านั้นนะฮะ
ครับ เพียงแค่เป็นคำถามขึ้นมาแค่นั้นแหละ
ภาพลักษณ์ของโฬม
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นปกติดี จนกระทั่ง มีภาพไปใส่ชุดว่ายน้ำไปประกวดชายงามอะไรก็ไม่ทราบนะฮะเหมือนว่าเป็นการกระทำของผู้ที่ไม่หวังดีอะไรประมาณนี้รู้สึกยังไงแล้วความจริงคืออะไรโฬม
จริงๆข่าวนี้ผมไม่ค่อยซีเรียสเลยครับว่าจริงๆเพราะผมโดน ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการนี้ซ้ำไปตั้งแต่ผมเล่นกอล์ฟแล้วผมตัวดำเมี่ยมเลยนะ ผอมแบบขี้เหร่มากอะเฮ้ยยังโดนว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วแบบกับเพื่อนสนิทกับเพื่อนด้วยอย่างเงี้ยครับทำไมวะไปถาม ทำไมเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ เหมือนว่ะอะไรอย่างเงี้ย ทำไมอะ บุคลิกมั้งหน้าตามั้งอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมเหมือนตรงไหน
แล้วแต่
แล้วก็อย่างที่ข่าวมาอย่างเงี้ยถามว่า ผมรู้สึกยังไงผมรู้สึกโกรธนะครับผมโกรธตัวผมว่าทำไมผมไม่เอาอะไรยัดใส่ลงไปก่อน
ใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยนะเป็นภาพที่โลม
แต่ว่ามันเล็กปกติมันเล็กไปขนาดนั้นเลยเหรอ
มันผิดอากาศไปนิดนึงอะพี่วันนั้นเสียดายมากเลยมันตื่นเต้นไงมันเลยแบบเสียดายมาก
มันใส่ชุดว่ายน้ำตัวเดียว
ใช่ครับผมโกรธตรงนี้มากเลย
อ๋อโกรธตรงที่ว่าหมายถ้ารู้ว่ามันจะออกไปนี่หาอะไรยัดเข้าไปหน่อย
โอ้โห เสร็จผมไปแล้วรับรอง
แล้วมันจะ
ดังกว่านี้อีกครับมันจะโอ้โหมันจะไม่ใช่เรื่องแค่ว่ามีภาพออกมามันจะความอลังการอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งใหญ่ด้วยอย่างเงี้ย
อะไรฮะ อ๋อโกรธตัวเอง
เสียดายตรงนี้ฮะมันพลาดตรงนี้ครับ
อ๋อเอาล่ะอันนี้ก็คือคำตอบที่มีความรู้สึกว่าอาจ
รู้สึกเฉยๆมากกว่าครับ
จะพูดเล่นแต่ว่าโดยความเป็นจริงก็คือตอนนั้นเห็นโฬมบอกเห็น ปฏิเสธบอกว่า ถ้าตอนนั้นผมรู้ว่าผมจะดังแล้วผมจะไปทำอย่างนี้ไหมล่ะถูกไหม
ใช่ครับ ถูกครับ
เป็นคำพูดที่โดนใจมาก
ก็มันเป็นเรื่องราว
ตกลงไปทำอะไรยังไงตอนนั้น
เมื่อประมาณเกือบ4 ปีที่แล้วครับซึ่งก็ยังไม่เข้าวงการเลยด้วยซ้ำไป
ใช่คุณโฬมเพิ่งจะเข้ามาเมื่อ2 ปีที่แล้วนี่เองนะครับ4
ครับผม
ปีที่แล้วก็คือไป
ก็เกือบจะ4 ปีที่แล้วก็เหมือนว่ามีคนคนนึงมาชวนผมเหมือนคล้ายๆคนเป็นอะไรที่ว่า เคยคุยกันมาก่อนแต่เราก็ไม่ได้ไปสุงสิงอะไรเขามากมายแต่มาวันนึงผมได้เข้ามาอยู่กรุงเทพ แล้วประจวบเหมาะกับจังหวะและโอกาสอะไรอย่างเงี้ยผมก็ ไม่มีอะไรทำไม่ไปแล้วเดี๋ยวผมไปช่วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่มีอะไรไปเสร็จแล้วก็บอกว่าก็เป็นงานวันเกิดของเพื่อนเขาช่วยไปสร้างแบบสนุกสนานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยผมไปแป๊บเดียวพี่ชั่วโมงกว่าก็กลับแล้วครับ จบทุกอย่างก็จบในคืนนั้นแค่นั้นเอง
ก็คือไปถ่ายภาพแชะๆตรงนั้นน่ะ
แล้วก็มีคนถ่ายภาพแค่นั้นเองก็กลับมาบ้านก็นั่งคุยกับแม่ถึงเช้าสนุกสนานคุณแม่ก็ไปด้วยครับ
คุณแม่ไปด้วย
ใช่ครับแม่โอ้โหวิดวายกันใหญ่เลย
คุณ
สนุกสนานกันใหญ่เลย
คุณแม่วิดไว้เลยเหรอ
ไม่เคยเห็นมาก่อนไงพี่เป็นยังไงบ้าง มันจะเป็นขำๆมากกว่าซึ่งเราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเคลียร์ได้ตรงนี้ไม่ไปคิดมากนะฮะ
เคลียร์ได้ แล้วถ้าเราผมไม่รู้ว่า ผมยังไม่ได้คิดถึงการเข้าวงการด้วยซ้ำไป ผมเข้ามาในกรุงเทพผมจะเข้ามาเป็นนักกีฬาแค่นั้นเองเพียงแต่ว่าบางครั้งมันโอกาสบางครั้งมันทำให้เราต้องไปอย่างนั้นนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้คิดอะไรกับมันอยู่แล้วที่บ้านก็มีพี่สาว2คน ซึ่งเมื่อก่อนตอนเด็กๆพี่สาวก็จับ แต่งหน้าแต่งเป็นผู้หญิงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะฮะ
เหรอ
มีฮะ
ที่บ้านผมก็มีพี่สาวน้องสาวซึ่งมันก็ไม่แปลกกันที่แบบ
ไม่แปลกเลย
ผู้ชายเราจะมีพี่สาวหรือน้องสาวหรือมีผู้หญิงอยู่ในบ้านเยอะมันไม่แปลก
ใช่
ไม่จำเป็นว่ามีพี่สาวน้องสาวจะต้องเป็นอะไรแบบไหนครับ
ใช่
พี่สาวน้องสาวของคุณโฬมวันนี้ก็มานั่งอยู่อีกเหมือนกันนะฮะไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันทั้งครอบครัว
มาครับ ไปด้วยกันหมดเลยครับไปกันเป็นแก๊ง
สองข้างนะฮะนั่นก็คือคนไหนพี่คนไหนน้องนะฮะ
พี่สาว2คนเลยครับ
อ๋อพี่เอาตัวอ๋อไม่มีน้องสาวนะฮะ
ใช่ครับ ผมเป็นลูกคน
คนกลางเหรอครับ
คนกลางแม่
อ๋อคนกลางพี่สาวคนโตครับพี่
อ๋อ
พี่สาวก็
ขอโทษนะครับคุณแม่
แม้ว่าจะมีข่าวอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าความเป็นผู้ชายร่างกำยำนี่ก็
ครับ
เป็นที่ ไม่ทราบด้วยความบังเอิญที่สองคนนี่ <coughs> ชอบเพาะกายเหมือนกันใช่ไหม
ผมแบกข้าวสารตั้งแต่เด็กครับ
ไม่อ้ำเนี่ยนะ
ที่บ้านอยู่แถวนั้น
อ้ำเนี่ยนะแบกข้าวสาร
ด้วยความที่เล่นฟุตบอลเนี่ยเตะฟุตบอล
ฮะ
แล้วก็ ถ้าเกิดตัวบางๆผมผอมมันเตะไม่ได้มันสู้แรงปะทะใครไม่ได้ครับ เล่นเจ็ตสกีเล่นอะไรพวกนี้มันก็เลยต้องทำร่างกายให้มันมีความเขาเรียกอะไรความทนทานเยอะต่อการเล่นกีฬาคือนักกีฬาทุกคนนะครับจะต้
ออกกำลังกาย
องชอบกัน จะคือไม่ว่าเล่นกีฬาอะไรปุ๊บมันจะทำให้ร่างกายมีความแข็งแรงบึกบึนขึ้นอยู่แล้ว
มีกล้าม
ครับ
นะฮะ เป็นคนที่เล่นเวทหรือเปล่า
เล่นเวทเลยครับ
เล่นเวท
ครับผม
แล้วด้วยความบังเอิญที่ว่าโฬมเมื่อก่อนนี้ก็เพาะกายยกเวทเพาะกายจริงๆเลยนะฮะ
เข้าไปเล่นคือช่วงแรกคือเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยแล้วก็คือมาเป็นโปรกอล์ฟอยู่แล้วแล้วแบบเบนเฮ้ยอยากเป็นนักเพาะกายว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
อยาก คือช่วงแรกก็แบบเล่นแบบเอา จริงจริงจังมากนะครับทานแบบนั้นมีอะไรก็ทำเหมือนเขาหมดอะไรอย่างเงี้ย
แบบที่เขาจะขึ้นมาเป็นลูกเป็นตัวใหญ่
ใช่ ครับ
มันจะมีโปรตีนอะไรแบบ
ปุ๊บปั๊บอย่างนั้นเลย
ใช่โปรตีน
กระป๋องขนาด
โปรตีนกระป๋อง
ใช่ใช่
นี้โปรตีน
ขนาดเท่า
ครับ
กระป๋องขนาดนี้ครับ
โอ้เท่าถังอะ
ใช่ ใช่ครับเท่าถัง
เท่าถังสังฆทานอะกินเข้าไปแบบทั้งถังเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ไม่กินถังนะฮะแต่กินเข้าไปโอ้ขนาดนั้นเลย เคยเล่นจนกระทั่งรอบแขนรอบอก
แขนรู้สึกว่าประมาณ 17ครับรอบอก42ช่วง
เดี๋ยว รอบอก
ใช่ครับ
42รอบแขนเท่าไหร่
17ครับ
17ของผมนี่รอบแขน12นิ้วเท่านั้นนะฮะ
ช่วงฟิตๆเลยนะฮะเมื่อก่อนมันเป็นอดีตไปแล้ว
แล้วรอบอกเหรอครับ
รอบอก36 36แล้วลมเท่าไหร่ตอนนั้น
42ครับ
42โอ้ใหญ่มากอย่างของอ้ำเคยวัดไหม
ไปเล่นนะ
คือช่วงที่ออกกำลังกายเยอะๆนี่ก็จะรอบแขนก็16 17นะครับ
ประมาณนี้อยู่แล้ว
17
โฬมนี่ชอบขนาดว่าอยากเป็นนักเพาะกายแบบไปประกวดชายงามเลยเหรอ
ใช่ผมชอบคือชอบตั้งแต่เด็กอะชอบเห็นชอบดูฝรั่งชอบดูหนังสงครามแล้วแบบ
ชอบขนาดนั้นเลย
เขาเรียกอะไรวะแบบเท่มันดูมันเท่ดีครับ
ไม่ เห็นว่าตั้งแต่ตอนไป
อาโนอย่างเงี้ยใช่ไหมอาโนชวาสเนเกอร์
ไอ้อาโนชอบมากซิลเวสเตอร์สตอลโลนอย่างเงี้ยครับ
อาโน
ชอบมากเลยครับ
ตอนที่ไปประกวด M Thailand ประกวดนายแบบ
ครับ
เห็นบอกว่าไปใช้ท่าอะไร
อ๋อคือช่วงนั้นเข้ารอบ9คนสุดท้ายแล้วครับแล้วก็แบบมีให้โชว์มีอะไรนะมีความสามารถทำอะไรบ้างคนอื่นก็จะโพสต์เป็นนู่นเป็นนี่ไป
ลองเล่านิดนึง โพสท่าแบบ
ผมไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไงบ้างผมก็โพสต์ท่าเพาะกายให้เขาดูแค่นั้นเอง
นะ <laughs> โพสยังไง
ไปก็ อย่างเงี้ยแบบเบ่งโชว์หลังแขนหน้าแขนอะไรอย่างเงี้ย
โชว์ปีกโชว์ไบเซปไตรเซปอะไรพวกนี้เหรอ
ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับ ใช่ครับไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
แล้วเขาชอบไหม
โอเคก็หลุดมาได้ <laughs> ไม่รู้ว่าชอบเปล่านะ
เหลือเชื่อนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งนี่คือความใฝ่ฝันเลยใช่ไหมรูปนี้เห็นแล้วใช่ไหม
โอ้โห
ใช่ไหมฮะ
ชอบครับ
ชอบแบบนี้เลยเอาดูภาพนี่คือภาพที่โฬมอยากเป็นนะฮะ
คือตาม
โอ้โหเหลือเชื่อมาก
อย่างนี้เลยเหรอ
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ ชอบมากแต่คงไม่ได้อย่างนี้ครับคนเล่นมาเป็นแบบ20 ปีแล้วมั้งครับนี่รอนนี่โคแมนกับเจคัตเลอร์ครับ
นี่ คนนี้ชื่ออะไรนะ
รอนนี่โคแมนครับ
โคแมน
ใช่เป็นรู้สึกว่าจะเป็นอดีตมิสเตอร์โอลิมเปียครับ
ชายงามอันดับหนึ่งของโลก
ใช่ ใช่ตอนนี้ก็เป็นรู้สึกว่าปีที่แล้วจะได้แทนแซงของโคแมนไปครับ
เหรอครับ
เจคัตเลอร์
ผมว่ามันเหมือนกบย่างอะ
มันเหมือนกบใช่ครับ
เหมือนไหมกบย่างมันดำๆเนี่ยบังเอิญรูปนี้มันดำๆด้วยนะฮะ
เหมือนเหมือนกบย่าง มันเหมือนว่าอะไรอ่ะเป็นผมดูมันเป็นศิลปะนะครับการแตกของกล้ามเนื้อหรือว่าดูตูดเนี่ยแตก
สวยกระทั่งถึงที่ตูดนะครับตูดสวยนะฮะ
มันเป็นพี่ดูสิครับ
แบบนี้สวย
มันแยกมันแค่จะแยกชิ้นส่วนออกมาเลยครับดูอย่างหัวไหล่อยู่อย่างข้างหลังอยู่อย่างอะไรพวกนี้ครับ
มันแตกเป็นเส้นๆเป็นริ้วๆโชคดีนะที่มาดังซะก่อนไม่งั้นโฬมกลายเป็นอย่างนี้ไปเลยนะเสียดายตายเลย
คือก็โอเคนะครับ
ไม่รู้นะจะยังไงก็แล้วแต่เอากล้องเข้ามาผมว่ายังไงก็สู้รูปนี้ไม่ได้หรอกครับ
โอ้โห
เฮ้ย
นี่
<laughs>
มันไม่ได้เป็นริ้วๆใช่ไหมฮะ
โอเคอันนี้สุดยอดเลยก็ดีแล้วครับ
นี่ถ่ายเมื่อไหร่อ้าว
นี่3 ปีที่แล้วครับ 3-4 ปีแล้วครับ
ว้าว
3 ปีที่แล้วตอนนั้นก็คือยังเพาะกายแบบนี้อยู่เพาะกายแบบ
4 ปี 3 ปี
ฟิตเนส
ก็คือช่วงนั้นก็ยังเข้าอยู่ประจำ
แล้วอ้ำทำไมถึงหยุดก็เล่นได้สวยงามขนาดนี้
โอ้โห
คือด้วยความที่ปกติอย่างเช่นถ้าลงก็จะรู้ถ้าอยู่ในฟิตเนสอยู่ในจิมเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราเป็นคนปกติมากเพราะว่ามีแต่คนตัวใหญ่มีแต่คนแบบว่า
อ่าฮะ ใช่ใช่
กล้ามแขนเท่านั้นเท่านี้แต่พอออกข้างนอกเหมือนตัวประหลาดครับ ตัวประหลาดคนเขาตัวเท่านี้เสื้อเราก็ใส่เขาไม่ได้แล้วเดินแล้วก็แบบทำไมแขนมันฟิต
จริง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 
เสื้อจังเลยแบบอึดอัดถ่ายละครก็
ติดปีก
หาเสื้อให้ลำบากบางทีเขาเรียกพี่กามปูเงี้ยเราก็ต้องมาดู
พี่กามปู
ยังไง
พี่กล้ามพี่วิ่งได้ผมคนพิการเลยครับเมื่อก่อนช่วงเล่นเรื่องแรก
ทำไม
เอวได้แต่ช่วงนี้เราไม่ได้แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันติด
มันผิดไปหมด
มันจะเป็นอะไรคือ
ใช่ครับ
มันเหมือนตัวประหลาดที่บางคนคือรู้สึกว่าเราตัวไม่ใหญ่เนี่ยนะแต่ว่ามาข้างนอกแล้วแบบบางทีเขาเรียกพี่บึกบักอึดอะไรพวกเนี้ย
บักอึด
มันก็เลย <coughs> เราควรต้องกลับเป็นคนปกตินิดนึง
อ๋อในความเป็นพระเอกไทยก็ต้องตัวเล็กลงมาหน่อยนึงไม่ต้องบึกขนาดนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม
ถ้าเกิดทั้งคู่นี้ งัดข้อกันใครจะชนะ เพราะมีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของการชอบเรื่อง
ใช้กำลังบ้ากำลังเนี่ย
ไตรเซปไบเซปบ้าพลัง
เป็นบ้ากำลังแล้ว
<laughs> คิดว่าใครจะพวกเราคิดว่าใครชนะ อ้ามโอ
ไม่หรอกผมไม่ได้
้ นี่จะปรามาสโฬมไปหน่อยแล้วมั้ง นี่โฬมเกือบเป็นกบไปแล้วนั่นน่ะ
ของลมเกือบเป็นอย่าง
อีกนิดเดียว
มันนาน
นี้แล้วนะ
เป็นกบแล้ว
มาแล้วพี่มันนานมาแล้ว
โอ้โหเอานานแล้วหลายปีมาแล้วนะฮะ
ไม่ได้เข้าฟิตเนสมามันเป็นปีเลยครับ
พิสูจน์กันหน่อยดีไหม
เอาจริงเหรอครับ
<laughs>
เอาจริงเนี่ย
เจ็บนะฮะ
ใช้กำลังกันในรายการ
งัดเอาเลย
เจ็บนะ
เจ็บไหม
เจ็บจะเจ็บใช่ไหม
ก็ได้
แต่ก็ได้ถ้าได้ลอง
นี่เขาเตรียม โต๊ะลองเขาหน่อยลองเขาหน่อยอ่ะปรบมือหน่อยอ้ามา
ขำๆก็สนุก ได้ก็เดิน นิดนึง
ใครคิดว่าอ้ำชนะใครคิดว่าโฬมชนะลองดูนะครับ
ถอดเสื้อได้ไหมมันจะติดที่แขน
เป็นการเจอเลยครับถอดเสื้อดีกว่าถอดเสื้อดีกว่าเอากันจริงๆนะฮะ แต่อย่าให้บาดเจ็บอย่าให้บาดเจ็บนะฮะโฬม
โอเคได้ครับ
ครับ
ดูว่าใครจะชนะ
ครับ
ระหว่างโฬมกับอั้มหฤทธิ์กับคีริน คิดว่าใครชนะ1 2 3ไปนะครับ เอาแล้วครับ อ้ำออกแรงแล้วครับอ้ำออกแรงครับ โฬมสู้ครับโฬมสู้ อ้ำออกแรงโฬมสู้ทั้งคู่ไม่ยอมใคร โฬมไปนั่นเลยครับ โฬมเริ่มได้แล้วนะครับ ได้ไปตอนนี้ประมาณสัก4 นิ้วครับ อ้ำกำลังจะเอาคืนครับ อ้ำกำลังจะเอาคืนครับ
ไม่ลงอะไรมันกลางออกแล้ว
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
เจ็บนี่เจ็บผมก็เจ็บ
โอ้โหเหลือเชื่อเจ็บไหมฮะ
นิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะมันแอนโคมันต้องดึงอย่างนี้แล้ว
โอ้โห ผมไม่คิดว่าอ้ำจะได้นะครับเพราะว่าอ้ำดึงเข้าไปแล้วนี่ประมาณข้ามไปประมาณสัก2 เซนนิ้วหนึ่งแล้วนะฮะ เจ็บไหมฮะโฬมอย่าให้บาดเจ็บนะฮะ เราจะสูญเสียพระเอกของช่อง 3ไป2
ผมถ่ายละครก็ไม่ได้
คนพร้อมกันไม่ได้นะครับอย่านะครับผมเดือดร้อนนะครับนายจัดการผมแน่นอน
พอเหนื่อยเหนื่อยครับ
ไหวไหมฮะ เหนื่อยนะฮะ
มาก
เหนื่อย
โอ้โหแต่แขนใหญ่มาก ขอโทษ
ไม่นานแล้ว
โอ้แต่คนนี้แข็งกว่า แต่คนนี้ใหญ่กว่า
ไม่มีแล้วครับหมดแล้วครับ
นี่ซ่อนรูปมากเลย
ไม่มีอะไร
ขอดูแขนหน่อยได้ไหมขอดูแขนหน่อยได้ไหม โอ้โหแขนเบ้อเร่อเลย นะฮะ
นี่แดงเลยนะเนี่ย
โอ้โหแข็งโป๊กเลยครับ
ไม่อะไรครับ
โอ้โหใหญ่มาก
ไม่มีอะไร
เนี่ยพวกเราซ่อนรูปเราคิดว่าอ้ำอาจจะเป็นเพราะอ้ำเราได้เห็นอ้ำแบบใส่ชุดเวลาก็โชว์หน้าอกมาบ้างแล้วนะฮะ
ไม่มีอะไรครับ
ครับ
เคยกระดิกนมโชว์แล้วหรือเปล่า
ไม่มีอะไรครับ
กระดิ่งน้องโชว์
ผมไม่ทราบ เคยไหม
ไม่เคยกระดิ่งไม่ได้กระดิ่งไม่
ไม่เคย
เมื่อก่อนเคยทำได้แต่นี้
ได้
เคยทำเดี๋ยวทำไง
ไม่ได้มันไม่เหี่ยวหมดแล้วครับ
เมื่อก่อนนี่นมใหญ่
ใช่ครับผม
นะฮะเดี๋ยวนี้ไม่ใหญ่โอ้โหนี่ใหญ่มากท่านผู้ชม
น้องไม่เหี่ยวหมดแล้ว
เออ
โอ้โห
หมดแล้วครับ
นี่หมดแล้วแต่นิ่มลงแต่อ้ำแข็งมากอ้ำยังเล่นอยู่
ปีแล้วครับพี่
ช่วงนี้ไม่ได้เล่นหลายเป็นเกือบปีแล้วครับ
ผมนี่เนี่ย
5-6 เดือนแล้วครับ
เลยฮะ
ใช่ครับ
ปีหนึ่งพอดีเลย
เหมือนกันด้วยความบังเอิญเราเพิ่งค้นพบความสามารถของทั้งคู่ตรงนี้เองไหวไหมฮะอ้าวเชิญนั่งกับที่เดิมกันแล้วกันขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่ครับ
ครับ
สนุกมาก นี่ทำไมใส่กางเกงในตัวเดิมตลอดเดี๋ยวคุณอ้ำ
ตัวเดิมเลยครับ
เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมนี่ กางเกงในสีแดง ขอบกางเกงในสี <laughs> พี่โดน ขอไปบังเอิญผมเห็นมันอยู่ในระดับสายตาพอดี อย่าบาดเจ็บนะฮะผมเดือดร้อนแน่นายจัดการ <laughs> เชิญดื่มน้ำเชิญดื่มน้ำอู้แต่แขนใหญ่มากเพิ่งเคยได้เห็นเนี่ยฮะ เราจะได้มาพูดคุยกันต่อไหวไหมฮะ
ไหวครับไหว
ไหวนะครับคุณอ้ำมาเรื่องราวของสิ่งหนึ่งที่พวกเราไม่ค่อยรู้มาก่อนก็คือเครื่องรางของขลัง
ครับ
รู้สึกอ้ำจะเป็นคนที่นับถือเครื่องรางชนิดหนึ่งใช่ไหมฮะ
เป็นคนเล่นของ
เป็น คนเล่นของ ที่ห้อยคออยู่นั่นคืออะไร <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นมาซะแล้ว
ที่ห้อยคออยู่นี่คือหนุมานครับ
หนุมานนะฮะ
หนุมานครับเป็นลิงนะฮะเป็นหนุมานแล้วก็อยู่บนกระเช้าแล้วตัวพี่หนุมานนี่ก็จะเป็นงาช้างครับ
ว้าว โอ้โหเหงื่อท่านผู้ชมครับเหงื่อของอ้ำครับ โอ้นี่สวยเอามือออกก็ได้ครับอ้ำเนี่ยเห็นไหม
อันนี้พี่หนุมานยังไม่ได้อาบน้ำเลย
แล้วก็โดนเหงื่อของพี่อ้ำไปซะแล้วนะครับ
ใช่ก็จะแขวนอยู่บนกระเช้านะฮะพี่หนุมานกระเช้า
อ๋อแขวนอยู่บนกระเช้า แล้วไปเอามาจากไหนฮะสำหรับท่านที่ชอบ
จาก
เครื่องราง
วัดพระทรงที่เพชรบุรีครับหลวงปู่แลหลวงปู่แลท่านให้มา
อืม อืม
ด้วยความที่คือเด็กๆผมว่าเด็กๆทุกคนคงได้ดูหนุมานก็ชอบหนุมานแบบนี้แต่ผมก็ชอบตั้งแต่เด็กแล้วก็ พอไปวัด ที่วัดท่านก็บอกว่าผมก็บอกว่าอยากบูชาสักองค์หนึ่งท่านก็เลยหยิบให้องค์นี้เป็นองค์พิเศษ เพราะทำจากงาช้าง ก็เลย
เชื่อแล้วมีผลยังไง
เป็นของขลังซึ่งคนนิยมหากันและหายากเมตตามหานิยมแคล้วคลาดแล้วก็เรื่องเขาเรียกอะไรอะตีรันฟันแทง
อืม อืม
ทะเลาะวิวาทอะไรพวกนี้ก็คือจะเป็นอารมณ์หนุมานอะ
หนุมานที่
แบบว่าเก่งกาจเรื่องใช่
บ้าพลังหน่อย แล้วก็แล้ว
เรื่องต่อสู้เรื่องอะไรพวกนี้ครับ
ฮะ
ครับ
แล้วมีผลกับชีวิตของอ้ำยังไง
ก็มีผลนะครับรู้สึกว่า เรา hyper ขึ้น
hyper ปุ๊บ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 
hyper ขึ้นบางทีแบบคืออยู่ว่างๆไม่ได้อยู่เฉยๆไม่ได้เป็นคนนั่งเฉยๆไม่ได้มีแรงเยอะขึ้นมีกำลังที่ทำอะไรข้างในมากขึ้น
มี power มากขึ้น
hyper พวกนี้ครับ
อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้
ก็คือจะแบบขยันมากขึ้นมีแรงอะไรมากขึ้นอะไรก็ตาม
ขยันมากขึ้นน่าจะเป็นคำพูดที่ถูกนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
เรื่องเหล่านี้นี่แน่นอนว่าไม่เชื่อก็ลบหลู่ไม่ได้อยู่โฬมแล้วครับ
ครับ
มีแฟนแล้วยังครับ <laughs> จะหลับแล้ว
อะไรนะฮะ
มีแฟนหรือยัง
อ๋อ ก็ทำงานมาก็3 ปีแล้วครับ
ให้ดอกไม้ใครเปล่าวาเลนไทน์อ่ะ
อันนี้ถามไม่ตรงคำตอบหรือเปล่า
เอาละ
<laughs> หรือว่าตอบไม่ตรงคำตอบ
ป่ากำลังจะบอกว่าผมก็ทำงานในวงการนี้มาก็3 ปีแล้วซึ่งก็ยังไม่มีเวลาไป
อ๋อ
ทำอะไรอย่างนั้นเลย
ตอบคำถามแทนพี่บ้างดิวาเลนไทน์ให้ดอกไม้ใครป่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้บอกว่าใครวันไทยทำงานที่ถ่ายละครอยู่
อ๋อเหรอพี่ก็ทำ
อ้าวทำไมพี่มีเวลา
พี่ยังต้องให้เขาเลย
<laughs> ผมไม่พวงมาลัยครับ
มันมีภาระให้ใครฮะ
ให้คุณแม่ครับผมให้พวงมาลัยครับ
ให้แม่โอ้น่ารักจริงๆยังไม่มีแฟนเหมือนกันฮะ
ทำงานอยู่ครับผมก็ยังเรื่อยๆ
ทำงานอยู่
ไม่ตรงคำถาม
อยู่ครับ
นั่นแหละ
มีแฟนหรือยัง
ยังครับพี่ยังครับพี่
เคยจีบนางเอกที่เล่นด้วยกันหรือเปล่าเจนนี่อย่างนี้ซีริต้าอย่างนี้
อ๋อ ไม่เคยครับ
เหรอฮะโอ้แต่เขาก็มีแฟนกันไปหมดแล้วนะ
ถูกครับ
จีบเจนนี่ก็ไม่ไหวนะ
ทำไมเล่าเจนนี่เขาก็น่ารักดีออก
ไม่คือเจนนี่เป็นคนน่ารักเป็นคนแบบหน้าตาน่ารักแต่ด้วยความที่นิสัยคือเหมือนผู้ชายก็จะเหมือนแบบก็จะรู้ว่าจะทำงานด้วยกันก็จะแบบ
ใช่ใช่
บ้องบ้องแบลอะไรอย่างเงี้ย
เออเออบองบองแบลใช่ครับ
เจนนี่ก็นั่งโก
ใช่โกะ
โก
เพื่อนก็จะตลกไปวันๆพวกเนี้ยครับ
ตลกไปวันๆเหมือนไร้สาระยังไงไม่ทราบนะฮะขออนุญาตที่ต้องเอ่ยนามขออภัย
ตลกไปวันๆครับ
อ้ำวางแผนในอนาคตไว้ยังไงฮะเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว จะเร็วเกินไปไหมถ้าจะถามถึงเรื่องว่าแล้วคิดว่าจะมีครอบครัวยังไงจะมีลูกสักกี่คนนะสมมติไม่ทราบเร็วไปไหมเร็วไปไหม
ก็ไม่เร็วหรอกครับกะไว้สัก11คนตั้งทีมฟุตบอลแข่งกับเขาครับ
เอาเลยครับ